ดำที่ขายสองร้อยห้าสิบนะต้นใหญ่
นี่ค่ะ อันนี้พี่ขายเท่าไหร่คะพี่โชคเก้าชั้น
อันนี้พี่ขายเก้าร้อยนะ
อ๋อ
ดำนะตัวดำ
สวยนะ ใบมันใหญ่สวยดีเนาะ
เออ
อันนี้ต้องเลี้ยงปลูกในร่มไหมคะพี่
ลำไรหมดเลย ไม้ลำไรหนู
ถ้าไม่ลำไรใบไหม้หมดใช่ไหม
ใบเสียใบเสีย เพราะว่าที่บ้านเสียมาแล้วรู้แล้ว
เหรอ
เออ โดนแดดวันนั้นโอ้โหวันเดียวอ่ะ
อันนี้ยางอินเดียพี่ขายเท่าไหร่นะ
อันไหนนะ
สอง
สองห้า
โหวันนั้นหนู
พี่ให้สองห้าทุกต้นเลย
อ๋อ
ยางเดียวดัง
อืม ด่างนะคะ
ถ้าด่างไม่ได้ด่างพี่ให้สามร้อย
อืม ด่างเดียว
ถ้าอันนี้พี่ยังไม่ได้แต่งหินนะพี่ขายราคานี้
อืม
ถ้าพี่ลงหินเรียกขายพี่สี่ร้อยห้าสิบมีจานมีเจินให้ ไม่ไม่ใช่สามร้อยห้าสิบ
อ๋อ แล้วไอ้นี้ถ้าอันนี้ล่ะคะพี่ มอนเตล่าเนี้ย
สองร้อยถ้วน
อืม เมื่อก่อนแพงนะ
สองร้อยถ้วน
หนูซื้อเมื่อก่อนเนี่ย
เมื่อก่อนโอ้ยสี่ห้าร้อย
โอ้ยไม่ได้นะ ห้าร้อย เป็นพันนู้น
ใช่ใช่ตอนนี้ไม่ได้แล้ว
ตัวนี้มันแต่มันปลูก มันปลูกง่ายนะ
ตลาดตกลงเราก็ต้องลงตาม
ใช่ค่ะ อันนี้พี่เขาขายเท่าไหร่นะคะ ยาง
อันนั้นสี่
อันนี้ใส่ใบสัก
สี่สี่ สี่ทุกต้นอ่ะที่ขายสี่
อ๋อ สี่ร้อยนะคะ เนี่ยหนูเอาไปลงก็มีคนถามนะ หนูไปลงในในช่องหนูไอ้ยูทูบหนู
อ่าถ้ามีคนซื้อหนูก็มาเอาพี่ไป
ฮะ หนูไม่ได้ขายหรอก
หนูโพสต์ไปสิ
หนูก็เขาก็เออเดี๋ยวจะมาเดินดูอะไรอย่างเงี้ย หนูเอาลงที่ช่องไว้นะ
อืมหนูก็บอกไปสิว่าหนูจะขายต้นเท่าไหร่แต่พี่ขายหนูว่าสี่พี่บวกหนูเองในไลน์อ่ะ
มันต้องแพ็คไอ้พี่ <laughs> ต้นพวกนี้มันยากมัน
โอ้ยส่งยากไหมจริงๆต้นขนาดเนี้ย
ฮะ
มันส่งยาก
โอ้ ส่งขนส่งยากนะพี่
ค่าขนส่งก็แพง
เนี่ย ขนส่งน่าจะแพงให้แพงกว่านะ
แพงต้นใหญ่ขนาดนี้
อันนี้พวกเล็กๆนี้ยังโอเคนะเงี้ยเงี้ย
เออ ได้อยู่เข้ากล่องเข้าอะไรได้อยู่ธรรมดา
อืม หนูว่าทางที่ดีควรมาซื้อที่ร้านดีกว่าค่ะ ร้านที่เขาต้นไม้ไม่ ไม่แพงมากค่ะ จับต้องได้ อืม สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ต้นไม้พี่เขา ชื่อดีมากเลยโชคเก้าชั้นนี้
เอาชั้นเขียว
ต้นเล็กเท่าไหร่พี่เก้าชั้น
ต้นไหนเอ่ย อันนั้นพี่ขายสามร้อย
นี่ อ๋อนั่นมันใหญ่กว่าเนาะ
อ่าอันนั้นสามร้อยมีจานรองให้
อันนี้เศรษฐีเงินหนา ชื่อดีทั้งนั้นเลยอ่ะ
ตัวนั้นนะหกร้อยนะถ้าเงินหนาตัวนั้นอ่ะ
อืม
กอไก่ที่หนูถ่ายเมื่อกี้เนี่ยเห็นไหม
ไหนค่ะ เงินหนา
ต้นทุนมันมาแพงอยู่มันหนาไม่ถูกนะยิ่งใบเยอะๆยิ่งยิ่งแพง
อันนี้
ถ้าใบเล็กไม่นั่นหน่อยก็ยังพอขายได้ค่ะ
เงินไหลด่าง นี่ต้นนี้เขาพี่เขาบอกว่าขายสี่ร้อยนะคะ เนี่ย ต้นไม้สวย สดชื่น พี่แล้วถ้าเงินไหลด่างกระถางนี้ล่ะ เนี่ย เงินไหลด่างเนี่ย เหรอ สวยดี อยากเลี้ยงเลยเห็นไหมเนี่ย เห็นด่างๆไม่ได้หนูชอบ <laughs> เนี่ย สวยนั่นด่าง พี่พี่เราไอ้มันเลี้ยงง่ายไหม เราต้องมีเสาให้มันใช่ไหม
ถ้ามายาวเราก็เริ่มใช้เสาวางให้มันให้มันเกาะ
อืม เห็นไอ้หนูส่วนมากหนูเอาไปไว้หลังบ้านหลังห้องนั่นแหละ แต่มันก็ร้อนนะบางทีใบก็ใบก็ไหม้เหมือนกันเพราะว่าหลังห้อง
ได้ไอร้อนร้อนมากก็ไม่ดี
ใช่ไอร้อนใบใบไหม้เลยพี่
ไอร้อนร้อนมันก็เสียเหมือนกัน
เนี่ยที่หลังห้องหนูเป็น
อืมไม่ได้หรอกให้มันอยู่แบบเย็นๆปนกับต้นไม้อื่นบ้าง
มีแต่อย่างเงี้ยโอเค
อยู่ใกล้ๆต้นไม้อื่นเยอะๆหน่อย
อืม
มันจะได้ความชื้น
หนูถึงหนูถึงเอาลงใต้ไงพี่
เอออากาศเขาดีนะที่นั่นนะ
ไว้ หลังห้องปุ๊บเสียเสียหมดอะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะอืม นี่ต้นไม้ร้านพี่เขาสวยนะคะ
ก่อนนะครับเนี่ย ต้นร้อยก็มีนะครับไม้ฟอกอากาศ
ถ้าแวะถ้าหนูได้มาตลาดนินจาก็จะชอบ แวะมาคุยกับเจ้าของร้านนี้ค่ะ
ดูก่อนนะครับเป็นไม้ฟอกอากาศไม้มงคลนะครับช่วยเรื่องภูมิแพ้หวัดไอจามนะครับ ดูร้องไห้แล้วเนี่ย
รับฝั่งนู้นยืนร้องไห้นะฝั่งนู้นยืนร้องไห้แล้วแม่
เขาหลอกไว้ไงเขาบอกรอเดี๋ยวนะเดี๋ยวมา
เดี๋ยวเดี๋ยวไปซื้อเดี๋ยวเดี๋ยวไปซื้อเดี๋ยวไปซื้อเขาบอกมะลิซ้อน
เขาจะเอามะลิซ้อนเมื่อกี้จะจะจะขายเขาบอกเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวมา
ทำไมอ่ะ <laughs> เขาก็ไปเลยใช่ไหมคะ
เขาไปเลย
อันนี้มะลิ
เขาไปนะครับ
มะลิมะลิ
ให้ไปเลย ให้ไปเลย แกใจดีคนเนี้ยเดี๋ยวแกซื้อหมดร้าน
ใบนี้มันสีนี่
แม่แม่
เขาเรียกอะไรไม่รู้
ไม่ต้องได้สองค่าตัวหน่อยค่ะ
สีม่วงม่วง
เขารีบไปจะไปเร็วๆอยู่เนี่ย ไปไปถึงมุมนู้น
ถ้าวันไหนว่างๆก็จะมาเดินเนี่ยค่ะ ตลาดนินจา อยู่ในห้องก็ แต่จะมาช่วงเย็นๆนะคะ จะไม่ร้อนมาก อืม สุขสมปรอง เดี๋ยวแวะมาอัน เห็นอะไรด่างๆไม่ได้เลยชอบ สวย สบายตา เวลาได้มาเดิน โอ้โหนี่ใบใหญ่มากเลยต้นนี้ มอนเตล่าต้นนี้ มอนเตล่ายักษ์ไหมเนี่ย โอ้ดูค่ะใบใหญ่มาก อืม พอดีเขาอันนี้ขึงไว้ ภูแอปเปิ้ล แปดสิบไม่เป็นไรน่าได้ กุหลาบหินด่าง กุหลาบหินด่าง บอนกระดาษ กระดาษ สีสัน แดงสวยงาม ค่ะบอนบอน สวย กาศสวย ครั้งก่อนนั้นก็มากับลูกสาวอะค่ะ แต่วันนี้มาเดินเล่นคนเดียว อืม